ซื้อมาลัยนะครับเงินมันมาพวงมาลัยทั้งหมด
พวงละห้าสิบบาท
มอบให้เนตตี้ทั้งหมดเลยครับพวงมาลัยที่ได้มา
เงินทั้งหมดเข้าเนตตี้หมดนะครับ
อาแฟนคลับสุดที่รักครับแน็กกี้ช่วยซื้อให้พ่อแดงด้วยครับ
ไม่เป็นไร
พวงมาลัยจะให้ พวงมาลัยให้เนตตี้ให้เงินสดข้าวแดงสดดีไหม
เออดีดีดี
อาพวงมาลัยให้เนตตี้
เอาเปิด เปิดซาวมาเลยจ้ะ
เพลงดีนะครับสองคน
โอเคมา
มอบรางวัลให้กับสวได้นะคะ
มีเทพบัญชาต้องมีแดงสด ใช่ป่ะ เดี๋ยวพวงมาลัยแบ่งให้ผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่ว่าไหม
ขอเวลาสักครู่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ
นี่ครับเปิดซาวมาเลยครับ หัวหน้าคนแรกของผม
เต้นให้หน่อยดิ
คนละสัมผัสกับแดนเซอร์สวยๆจ้ะ
ไหนมีแดนเซอร์มาแล้วด้วยเลยอ้าว ช่วยกันซื้อมาลัยพวงละห้าสิบบาทนะครับ
ชมนางช่างสวย ขอคุยด้วยสักคน น้องช่างงามน่ารัก พี่ชักกระวายกระวน น้องบ้านอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
ใครเขาเป็นผู้ส่ง เจ้าเมื่อแรกพบ ขอซบอุทัยหน้ามน
น้ำโสภา
อกเอวงามตา
น้องมาเปียกฝน สบตานางเหมือนกวางเดินวน สบตานางเหมือนกวางเดินวน ดูแม่คนตาน้องช่างงอ ฝากหัวใจอยากได้กอดนอน อกสะท้อนที่นอนคนเดียว
อกสะท้อนที่นอนคนเดียว ชมนางช่างสวย ขอคุยด้วยสักเดียว พี่มันจนยากนัก ความรักก็คงนิดเดียว
ขอบคุณนะคะ
พระเอกหนุ่มนักศึกษานะครับเป็นพระเอกตลอดกาลนะครับ ฝากชื่อเทพบัญชาหอมหวลสอบไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ มาเลยโสภา อกเอวงามตาน้องมาเปียกฝน สบตานางเหมือนกวางเดินวน สบตานางเหมือนกวางเดินวน ดูทัดคนตาน้องช่างงอน ปากหัวใจอยากได้กอดนอน อกสะท้อนพี่นอนคนเดียว อกสะท้อนพี่นอนคนเดียวโฉมนางช่างสวย ขอคุยด้วยสักเดียว ที่มันจนยากนัก ความรักก็คงซีก เดียว
เวลาเราสองคนเป็นแบบสนุกสนานซื้อมาอะไรเยอะๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ศิลปินนักร้องยังมีอีกมากมายครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลยครับครับเอกพงศ์ครับ
รอท่านผู้ชมไปเยอะครับ อาจารย์พงศ์ครับขอบคุณอาจารย์นวลคุณน้องเคเอ็นอาจารย์พยงคุณเดียวที่ฝากมาคุณภาฝากมาคุณสวยฝากมาขอบคุณมากครับ
อุดหนุนมาลัยช่วยน้องนัตตี้ด้วยนะครับ คนงามที่ตาเฝ้าจอจองเจ้า
ไม่เข้าคุณหนูเอกพงศ์ต่อ
ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องขอ อายเบิกตาเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดำดงนี้เปรียบเชิญตาตรง
เจ้าคงดังคงมี
อาจารย์
สบตาเหมือนดังตาปินฟังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแอนน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด
โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า ว่าเป็นแฟนคนเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนที่กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี ชอบชอบชอบ
เวรกรรมของคนไม่ทำให้เกิ
เอ้ย
ด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอดและเขาจอบกันคลัดมาหนักเบาขอช่วยลงเยาคุ้มค่า การดาพี่ ขอมาอยู่ด้วย ช่วยอะไรให้นัตตี้ด้วยนะครับ
ช่วยซื้อมาลัยให้เอกพงศ์พนมพรหน่อยครับ
เฮ้ย
เอกพงศ์สิทธิวิจารณ์ครับ
โอ้โหนวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า ว่าเป็นแฟนคนเยา ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเพื่อนเพราะกลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี
เวรกรรมเขาคงไม่ทำให้เกิด เกิดเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาไม่ว่าสนาตกดี คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
แปลว่าอะไรครับ
คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอดเหมือนคนจอดกันรักมาหนักเบาขอช่วยนงเยาคุ้มค่า การดาพินิจขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวพบและสัมผัสกับศิลปินท่านต่อไป
ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ
พระเอกดราม่าแห่งปีนัตตี้เดอะคอมเมเดี้ยนและน้องบูรุ้งจรัสสิทธิ์คุณป